จะปลารอช่างนะครับนักกีฬา
ได้ส่วนสุดท้ายใหญ่เกินนะครับโอ้โห นึกว่าจะได้ลุ้นปลาไซส์รองนะ เสียดายมาก รอเพลงหมดก็คือจบเกมนะ โอ้โหเสียดายโอกาสนะครับวันนี้
ถอยหลังมาพี่ออสติดเบรกเลยพี่ออสติดเบรกก่อนพี่ออสติดเบรกทีพี่ออสติดเบรก ติดเบรกทีพี่นิดเดียว
ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขัน เข้ามาพูดคุยกันที่ แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับเริ่มแข่งแล้วนะครับ
สองสามศูนย์นะครับไซลองสองจุดแปดศูนย์นะ
จับ จับนะ สองแปด
ไซหลักสองสองนะครับไซลองสองแปดนะ
ตัว
ปลาขันสองสามนะครับ
สายตัวครับสายตัวนะสายตัวนะสายนะจ๊ะสายนะสายนะสายตัวนะจ๊ะ
ตัวแรกนะครับ
สายตัวนะจ๊ะ
สองสี่ศูนย์นะ ทั้งสามไซส์ปลานะครับบันทึกพร้อมกันนะบันทึกพร้อมกันเลยนะครับ
หน้าตรงนะจ๊ะหน้าตรงนะจ๊ะหน้าตรงนะจ๊ะ
จบพร้อมกันห้าโมงเย็นกับหนึ่งผลงานเพลงนะ พักเที่ยงครึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ
สายในจ้าสายในจ้าสายในจ้าโต้
ในกรณีปลา มาถึงตาช่างแล้วนะครับ
สายในจ้าสายในตัวจ้าสายในตัวจ้า
ไม่มีสิทธิ์ บัตรนะไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ส่งเสียง ผู้ติดตามหรือเพื่อนๆเอาบัตรมาให้นะครับถือว่าฟาวนะ เสาสองเสาซ้ายมือและขวามือนะครับเสาแรกนะซ้ายมือที่พ่นสีนะครับขวามือที่เสา
อะไร ทำไมอ่ะ ถอนปลาก่อนดี
พ่นสีนะครับถ้าเข้ามาในเขตนี้ลืม
เออ
ถือว่าฟาวนะครับถือว่า ปลาได้ไซส์แล้ววิ่งออกจาก เสาสองต้นซ้ายมือนี้ถือว่าฟาวนะครับ
ซ้ายนะ
โออัดนะคะ
สายตัวจ้ะสายตัวจ้ะ สายบวกไหมสายบวกไหม
ซ้ายซ้ายครับซ้ายไปตัวนะซ้ายไปตัว
สายตัวจ้ะโทษทีจ้ะ เล่นเลยครับเล่นเลยครับพี่ เออเข้าก่อนขอบคุณครับ มีน้ำหนักมีน้ำหนักสู้ในนี่ดีละ อ่า สองแปดถึงหรือเปล่า
ทีมงาน เอ นะ
สองสามสองสองสองสามไง เออต้องลุ้นให้มันถึง
หนึ่งห้าค่ะ
มันจะหนาหรือเปล่าถ้ามันหนาเนี่ยสองเจ็ดกว่าอะไรได้มันจะดีนะ
เฮ้ยได้
สองเจ็ดสองแปดได้ ได้เลยสองแปดได้สองแปดได้
เอ็มไนนะคะ
คือบวกน้ำสู้เลยบวกน้ำขึ้นเลย ของสองสองนี่ป่ะสองสองสองแปดสองแปดสองแปดได้เล่น สองแปดตอนนี้
เดี๋ยวเราก่อนดูก่อนพี่ออสก่อนระวังตัดระวัง
พี่จับคลิปให้หน่อยจับจับตัวนี้ไม่ให้ปิดปิดปิดนี่ให้ผมหน่อย
เพราะมันพอปล่อยแล้วมันผมจับไม่ได้
แล้วแล้วผมปล่อย
ไม่ไม่ไม่ได้ผมต้องปล่อยปล่อยปล่อยมันไม่ได้
เอา เอา
เพราะมันเราปล่อยไปมันก็นั่นอยู่ดี
ป่ะส่งก่อนทันหรือเปล่าวะเขียนไว้ก่อนไหมเขียนเขียนประเดิมก่อน
สองจุดห้าสองตัวอะไรเนี่ย
คืออะไรนะ
สองแปดอ่ะจะเล่นสองแปดเราจดไว้ก่อน
สองจุดห้าสอง สองจุดห้าสองก็
บ่อตกปลาขนมไข่ค่ะ สองจุดหนึ่งสี่ค่ะ
เฮ้ยเขา
คุ้มกว่าต่างคุ้มมาก ออนมาขึ้นนี่สบายเลยดีกว่า
ครับ เนี่ยห้างเหรอ โดนเหรอ เฮ้ยสายเดินโดนนะ
สามศูนย์ค่ะ
โต้ตักตัวโต้
สองจุดศูนย์เจ็ดค่ะ
ไม่ว่ามันเล็กอยู่ ไม่ถึงไซส์ตอนนี้ทิ้งเลยโต้ตักไปไหน
โต้ตักปลา
ออกไป
นั่นไงสลิงอยู่ข้างบนนู้นก็มีเป็นไรอ่ะ
ใหญ่ไหมนะ โอ้ พี่
<laughs>
สองห้าหกนะครับ
ตัวนี้แหละสองแปดแน่
ไม่ถึงว่ะสองสองนั่นแหละ สอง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 
เบาๆโต้ค่อย
วางก่อนลูกวางก่อนเดี๋ยวน้องไปเองกี่นาที
ประมาณสองนาที
วางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเดินไปเองไม่เป็นไร เล็ก ไม่ทันนะตัวนี้นะ
ลืมไปละ
ไม่ถึงว่ะเล็กเลย ไม่ถึงไม่ถึงพ้นออกมาเลย
เก้าศูนย์นะครับ
สองสองไม่ถึงนะตัวนี้นะโอ้โห โอ้โหติดสายใครพี่โทษทีพี่โทษที ของใครติดมาบ้าง ติดสายใครครับพี่โทษที โอ้ยมารุดไหม
ห้านะ
โอ้เสียดาย ผมว่ามันไปติดอะไรที่ไหนวะ โอ้ แค่เว้ย ผมก็เล่นขนาดตอนเนี้ย อะไรพวกก็ตีขวางมา เขาก็ตียัดเข้าไป เสียดายของมากเลยนะเนี่ยหนึ่ง
ตายตัวนี้ตายตัวไหน
บอลจมเลยนะ
ดูที่จอตัวเนี้ยบอกให้
สองแปดเว้ยไม่ใช่สองนะสองแปดนะดูดีๆนะ สองแปดนะ ดูดีๆ พี่ว่าไม่ใช่สองสองแล้วแหละ
สองสอง
ลองดูลองดู มันมีน้ำหนักเลยป่ะ ดูตัวมันตึงๆ ปล่อยมาได้ หน่อย
ครับผม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล็ก
สองห้าหนึ่งนะ
โจปลาสองห้า สองห้าเอี่ยวมั่งสองแปดเอี่ยวมั่งเยี่ยมมากสองหนึ่งหนึ่ง อ้าว อ้าว ปลาหาย
พะยายพะยาย พะยายพะยาย หัวตัวหัวตัว เฮ้ยเอ๊ะขอบ้านปักฝาตัวด้วย มาละมีเด็กมาละ สายตัวนะสายตัวในในตัวนะพี่จ๊ะโทษทีนะ โอ้ปากก็มาถึงขาก็จะเป็นตะคริว เล็ก เล็กหมดเลยตอนนี้ไม่ได้อะไรสักอย่าง โอ้ยังปะฟิตบะแข้งขาอย่าเป็นจะไปตะคริวมันปะ มือบะขาบะมันนั่งลิงมันจิกไปไต่ลงครับปะ ขาใครไปก็เกี่ยวบ่เฮ้ย ตะคริวจะกิน
จ้างอะ จ้างอะป่าเขียวอีนักนะ โอ้ไปผมรออยู่พี่กดไฟนะครับ
ถึง ผมจะไปออกเบอร์เขากองหาผมเลย ขาเขาเยอะนักก็ยังเนี่ย จะออกปุ๊บปุ๊บจบไปอย่างจะได้เสียเวลา เกือบใหญ่เกือบใหญ่มันยังไม่ถึงนะ เนี่ย ไม่ถึง โต้อยู่ไหน อ่าเอาตัวนั้นก่อน
พี่หนุ่มเจิดจรัสนะครับ
มันบางไปหน่อยวะโต้ว่ะ มันบางว่ะ อู้เอ้มันบางเว้ย ทรงยาวมันได้นะมันบาง
ผมไปครึ่งหนึ่งเลย เขาลากเขาเอง
เราจะไปเอามาใกล้ผมเราจะเอามาใกล้ผม
สมแดงระแวงหลัง รู้เรื่องเลย
ถ้ามันหนาได้ช่างนะสองสองนะค่อยๆวางใจเย็นๆมันสองหนึ่งอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ น้ำหนักไม่ได้เลยว่ะน้ำหนักไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สไลด์เลย ตอนนี้ไปลุ้นสองสองนะครับสี่โมงกว่าแล้วนะ รอลุ้นหนักกัน ตัวจะเป็นจะตายไม่ได้ช่างเลยพี่ เอาไปเลยครับสวัสดีครับผู้ใหญ่
เมานะ
งัดให้กอก
สองห้าเก้านะครับ
ต้องขอน้ำ ต้องขอน้ำช่วย มามามาเลยมา
สวย
ดูบางอ่ะมันยาวอ่ะ
หนักไหม
สองสองอ่ะ น่าจะเกิน
โอ้โห
รู้แล้วจะอาปาทำไมล่ะเนี่ย
จัง
สามสองหรือสามห้า
เห็นถังมันเล็กๆไงก็เลยมองมาดู
ผมว่าสามสอง หรือผมจะตาลาย
เอาไม่แตงนะครับ
โอ้โหออกเลขโต๊ดหมด ผ่านแล้วมันประมาณสองโลแหละตัวเนี้ย สี่โมงกว่าแล้วนะครับโอ้โหหายังไม่เจอนะครับบรรยากาศก็แดดร่มลมตกแล้วนะ ลุ้นให้เจออย่างเดียวครับวันนี้จั่วแบบสุดๆนะ แต่เวลาอีกอยู่มาลุ้นกัน ก็เมื่อกี้มันไปซ้ายครับมันฉลับซ้ายมันวนมาขวาแล้วไงมันติดอย่างไงโทษทีโทษที
ตัวปลาตัวน้องลูก
ปลาใหญ่แล้วพี่
วิ่งอย่างกับไอ้บึก
ปลาใหญ่
เราก็เล่นเบาด้วยแหละสองแปดก็พอมั้ง
พี่เอาดีๆนะ
เออ แต่ว่ามันหนักไง มันหนักไงมันหนักแล้วก็ต้องค่อยเล่นมัน ถ้ามันทรงทำได้ก็จะได้ทำ นะให้น้องนัทคนสวยตักให้
ใช่
เออจะได้พากัน
ไปแล้วพื้นดินมันจะแยกลงอีก
เออพี่ก็บ้าว่ะ
เดี๋ยวได้ไปเยอะไปตักกันในน้ำอีก
ล่วงกันหมดอ่ะ
นี่นะครับ สองจุดแปดศูนย์นะครับ ที่จำกัดสวิงนะ
โอ้โหจำหลัดบ่นอยู่ข้างกันเนี่ยโดนละ ถ้ามันไม่ใช่บึกนะ คิดว่าทรงนี้มันจะเป็นบึกป่ะ ว่าแล้วชิบหาย
อ่า
เออ ไม่ได้อะไรสักอย่าง
มันร้องด้วย
พี่รู้ยังออกใคร
หนูบอกแล้วพี่อ๊อดแม่แตง
ป่าแล้วตัวเองน่ะไปบ้าก่อน ไอหัวแล้วไอหัวแล้วพี่ออสโดนก่อนเลย ใครคุณนำนะพี่จำหลักนะครับโดนไปแล้วนะสองแปดศูนย์นะจะหมดเวลาอีกสองแสนนาทีนะครับ ลุ้นตัวสุดท้ายกันนะขอให้ช่างนะครับ วันนี้โอกาสน้อยนะอันพอมาสวนก็ติดรางวัลนะครับล้อมเรานี่ติดรางวัลหมด มีแต่เราเนี่ยหาไม่เจอนะครับโอ้โหฝั่งตรงกันข้ามสดๆร้อนๆนะสองแปดศูนย์นะพี่บอลลำปางนะครับขึ้นมันน็อกเลยนะ
ก็ก่อนเพลงจบนะครับ
มาลุ้นกันนะครับ
ที่มาเข้าช่างต้องเลยมุมบ่อซ้ายขวาของกรรมการมาแล้วนะ ทางตกปลาและคันเบ็ดนะครับเสาที่หัวมุมบ่อนะพ่นสีแดงไว้นะครับ ต้องเข้าให้ทันทั้งตกปลาและคันเบ็ดนะก่อนเพลงจบนะครับ
บรรยากาศโค้งสุดท้ายกันนะครับ มาลุ้นกันครับเหลืออีกหนึ่งเพลงนะครับ
สี่โมงห้าสิบเก้านะครับ
หนึ่งนาทีกับหนึ่งเพลงนะครับ ขอให้มันได้สักตัวมันแม่นนะครับจะจั่วเจอหรือเปล่านะ
ตอนนี้เป็นปลารอช่างนะครับนักกีฬาเข้ามาเลยนะเข้ามาแล้วบัตรมาหย่อนใส่กล่องนะครับ เข้าก่อนเข้าหลังไม่มีผลนะเราจะมาจับฉลาก
มาช็อตช่วงปลายนะครับ
ในกล่องนะครับว่าจะเจอที่ก่อนนะ มาหย่อนใส่กล่องนะ
มีตัวนะครับมีตัวนะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะตัวนี้นะ
การประท้วงต้องประท้วงก่อนปลาขึ้นชั่งเท่านั้นนะครับถึงจะมีผลนะ
โต้อยู่ไหนโต้อยู่ไหน
เลยครับ ในเพลงนี้นะ
สายในนะพี่บุญครับพี่สายในตัวนะพี่นะโทษทีนะพี่
ตกปลาที่นำซ้ายขวาของกรรมการไปแล้วนะครับเราจะมีกรรมการยืนอยู่นะ
ตรงไหนนะพี่นะโทษทีนะ
การประท้วงต้องประท้วงก่อนปลาขึ้นชั่งเท่านั้นนะครับ
ว่าแซ่บแล้ว
ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นพี่ช้าๆเลยช้าๆเลย วิ่งทันอยู่แล้วเป็นมันแค่นี้เอง เบาๆพี่ อย่าให้มันเข้ามาบังคับให้มันนี่ก่อน
กลัวมันล้นว่ะ ล้นว่ะโอ้โหสวายใหญ่ไม่ได้หาอะไรเลย มันใหญ่มันใหญ่เกินใหญ่เกินไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งครับมันใหญ่เกิน ล้นไซส์ไปโอ้โหสวายใหญ่มากินตอนนะ หมดจะหมดเวลาแล้วโอ้โห งามก่อนไอ้รัดงามมาบ่งาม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 ก่อนงามงามงามสวิงมาสวิงมาไอ้รัดเนียนๆโอ้น้อยน้อยมือ มันนัก
ปลารอช่างนะครับนักกีฬา
ได้ส่วนสุดท้ายใหญ่เกินนะครับโอ้โห นึกว่าจะได้ลุ้นปลาไซส์รองนะ เสียดายมาก
ปลารอช่างถือไว้อย่างเดียวนะเดี๋ยวกรรมการจะแต่งให้นะครับ จุ่มเราให้นักกีฬาจุ่มนะ ถือไว้ไม่แต่งนะครับ
กินก็ใหญ่เกินอ่ะ สี่โลนู่นน่ะโอ้โห เออกินใหญ่เกิน เยอะเข้ามายังไม่ยอมไม่ยอมพี่บ้านล้นแน่เลยตัวนี้โอ้โห รอเพลงหมดก็คือจบเกมนะ โอ้โหเสียดายโอกาสครับวันนี้ เดี๋ยวน้ำวิ่งเลยนะ จับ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  ตัวเล็กเดี๋ยวตักขึ้นมาเราวิ่งเลยนะ
อัดเลยอัดเลย
เพลงก็โคตรนานไม่ยอมหมด วิ่งแหละเจ้านี่
ถอยหลังมาพี่ออสติดเบรกเลยพี่ออสติดเบรกก่อนพี่ออสติดเบรกทีพี่ออสติดเบรก ติดเบรกทีพี่ติดเบรกทีพี่ออส ติดเบรกพี่ออส ผมติดเบรกติดเบรกอึดเดียว
โอ้โห เล็ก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  ไม่ถึงไซส์นะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงจริงๆโอ้โหเอาจนทันนะครับหมดเวลานะยังไม่หมดเพลงยาวมาก ไม่ได้ไซส์ครับตอนนี้โอ้โห งัดสุดๆเลย ถ้าได้ไซส์ตอนนี้วิ่งทันเลยครับทันช่างเลยนะครับโอ้โหเพลงกำลังจบตัวนี้ โอ้โหสู้จน สุดๆสู้จนนาทีสุดท้ายเลยครับตอนนี้ โอ้ หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังมีปลารอชั่งกันอยู่นะครับ เหลือเก้าตัว ของเราไม่ทันนะครับ ตัวนี้ตัว เยอะขึ้นมาตัวเล็กนะครับ นี่เลย ประมาณสองโลไม่ถึงนะตัวนี้นะครับ เสียดาย ถ้ามันน้ำหนักดีก็จะได้วิ่งอีกตัวนะ โอ้โห ของสุดท้ายสองตัวโดนใหญ่กับเล็กไปเลย ก็ต้องยอมนะครับ วันนี้ถือว่าเรา โอกาสเนี่ยเรามีเยอะเราเยอะปลาได้เยอะได้หลายตัว แต่ว่าเราไม่ได้น้ำหนักที่ได้ไซส์ไปชั่ง ข้างข้างเรานะรอบข้างซ้ายซ้ายขวาก็ติดรางวัลกันอยู่ พี่จำรัดก็สองแปดศูนย์ ไปโดนน็อกช่วงสุดท้ายเลย นี่พี่จำรัดนั่งเซ็งอยู่เลยครับเนี่ยของแปดศูนย์มาโดนน็อกโค้งสุดท้ายพี่จำรัดนะ ก็ของเราไม่โดนนะครับวันนี้นะหาไม่เจอจริงๆ สู้นี่สู้ตลอดนะครับ สู้จนนาทีสุดท้ายอย่างที่เห็นนะครับ เราไม่มีโชคไม่มีดวงจริงๆครับ ต้องยอม ยังไงก็จะต้อง ไปสู้กันอีกทีนะครับ แมตช์หน้าก็ เดินทางสู่ภาคอีสานเป็นแมตช์ล้านส่งท้ายปี ขอไปสู้กันแมตช์ล้านครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจนะขอเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับส่งแรงใจคอมเมนต์กันมาพูดคุยเนาะให้กำลังใจผมนะครับช่วงนี้ จั่วไม่ค่อยโดนเลยนะครับผมก็ เราก็ไปลุ้นกันนะครับฝากกำลังใจด้วยเนาะให้กำลังใจกันไปครับผมเจอกันแมตช์ล้านที่ขอนแก่นครับ